นักเรียนยกมือตอบกับคุณครูปลายทางเลยนะครับ แบบที่ 4 ครับ จะมี 4 แถว
พอเล่นมด
หมด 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 นั่งอยู่ 200
ซิมทรูคนละครึ่งช่วยคุณได้
ฮะ พันพรือครับ
กะมีซิมคนละครึ่งของทรูไหม
ซิมคนละครึ่งจาก TrueMove H เน็ตแรง ลงทะเบียนง่าย
เพียงแค่สแกน QR Code จากปกซิม เติมเน็ตปั๊บ รับเงินคืนครึ่งหนึ่ง เข้ากระเป๋าตังค์ True Money Wallet ทันที เงินที่ได้รับคืนสามารถนำไปซื้อของที่ร้านได้เลย
ถ้าไม่เชื่อไปฟังจากเสียงของลูกค้าผู้ใช้งานจริงกันค่ะ
ทรูช่วยคนไทยประหยัดอย่างแท้จริง
เติมเน็ตทุกหน
รับเบี้ยคืนครึ่งนึง
ซื้อเลย
ซิมคนละครึ่งจาก TrueMove H ซิมเดียวในประเทศไทย ที่ช่วยคนไทยประหยัดได้อย่างแท้จริง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้า True Smart Merchant หรือร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ True Point and Pay ทุกร้านใกล้บ้านท่าน ใครๆ ก็ใช้ทรู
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 ร้อยแรงแกงงัว